สวัสดีค่ะเช้านี้แม่แหม่มมาทักทายทุกท่านที่รักและคิดถึงอีกแล้วนะคะ ช่วงเช้าแม่แหม่มกำลังจะไปทำงาน พี่เดียวกับพี่ใบหม่อนก็มาส่งแม่แหม่มที่หน้าบ้านเหมือนเช่นเคยนะคะ ความสุขเล็กๆที่คนรักหมาต่างเข้าใจดี เพราะว่าทุกคนต่างก็มีเป้าหมายในการใช้ชีวิต และมีสิ่งที่ให้ความสุขแตกต่างกัน ที่สำคัญคือการค้นหาตัวเองให้เจอนะคะ และมั่นใจว่าเรากำลังเป็นตัวของตัวเอง และกำลังเดินอยู่ในแนวทางที่ใช่สำหรับตัวเอง ที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้ว ยินดีต้อนรับทุกท่าน เปิดทำการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ เราทุกคนรวมทั้งคุณหมอและทีมงาน ดีใจที่ได้ดูแลน้องหมาน้องแมวที่ท่านรักนะคะจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่และเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นได้ทุกวันค่ะ
เรา
ถึงเวลาได้กลับมาบ้านแล้วพี่เดียวและพี่ใบหม่อนก็มารอแม่แหม่มนะคะ ดูเด็กๆดีใจกันมากเลย ที่สำคัญวันนี้พี่แฮปปี้ออกจากห้องมายืนรอด้วยนะคะ แต่ยังไม่เข้ามาหา เด็กๆก็มาอ้อนแม่มาให้แม่กอดแม่หอมนะคะเวลาทำงานกลับมาบ้าน
เว
พอได้มาเจอเด็กๆก็รู้สึกมีกำลังใจหายเหนื่อยเลยค่ะ พี่แฮปปี้น้องหมาดำกำลังจะเดินเข้าห้องไปอีกแล้วนะคะ แม่แหม่มก็เดินไปหาพี่แฮปปี้ซะหน่อยนะ นานๆจะเดินออกมาข้างนอกมาเล่นข้างนอกกับเพื่อนๆบ้างนะคะ น้องหมาน้องแมวที่บ้านต่างดีใจแล้วก็รอคอยเวลานี้มาเสมอทุกวัน เมื่อเห็นเจ้าของเขาก็ดีใจแล้วก็รีบวิ่งมาหาจริงไหมคะ ความรักของพวกเขาบริสุทธิ์ไร้เดียงสามากเลยค่ะ ทำให้เรารู้สึกอยากดูแลเขาให้ดีขึ้นในทุกวันเลย คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ